ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอยากจะฝากท่านไว้สักนิดหนึ่งครับแม้เวลานี้ผมก็ออกเที่ยวตระเวนดู ความเป็นอยู่ของศิลปินที่คนทำมากินกลางคืนตามบาร์คาเฟ่ต่างๆนะครับ คาเฟ่เวลานี้เปิดกันเหมือนเดิมแล้วนะครับทำให้นักร้องที่ตกงานนักดนตรีศิลปินและก็เด็กเสิร์ฟ reception พนักงานกัปตัน เด็กรับรถก็กลับมามีงานทำกันนะครับ ผมชอบไปที่นี่ที่อุ่นไอดินโดยคุณวิทยาชาติยิ่งเจริญอยู่ถนน ราชพฤกษ์และก็เลยเป็นตะเกียงเคียงน้ำอยู่ถนนราชพฤกษ์เหมือนกันนะครับโดยคุณออยผู้จัดการริมคลองบางกอกน้อยบรรยากาศมันถ่ายเทมันไม่มีควันบุหรี่ผมก็ชอบไปทานอาหารเพราะว่ามันมีซีฟู้ดนะ มีตัวอย่างที่ดีครับผมชื่นชมครับ นั่นก็คือคุณหน่อยผู้จัดการสาวสวยของ โนอาคาเฟ่ครับอยู่พระราม 9ผมไปเมื่อก่อนมีควันบุหรี่เดี๋ยวนี้เขาจะมีป้ายทาง กองควบคุมโรคเขามาติดเลยว่าห้ามสูบบุหรี่ จะมีโทษทั้ง ปรับทั้งจำด้วยนะครับ มีโทษปรับและจำด้วยนะครับระวังโทษติดคุกติดตารางได้ ถ้าฝ่าฝืนนะครับ อากาศบริสุทธิ์แล้วเขายังมีเครื่องออโซนฟอกอากาศภายในคาเฟ่โนอาคาเฟ่ผมชื่นชมว่าเขาพัฒนาได้ดีมากเขาเห็นใจคนที่ไม่สูบบุหรี่ครับและไปนั่งที่นี่ จนกระทั่งบาร์ปิดอากาศก็บริสุทธิ์แล้วก็มีความสุข ไม่มีควันบุหรี่นะครับโนอาคาเฟ่พระราม 9ผมชื่นชมแต่คาเฟ่อื่นๆควันบุหรี่โอ้โหอย่างก็เผาเตาเลยครับควันเต็มไปหมดแล้วเข้าไปจะสำลักตายสำลักควันบุหรี่ตายผมอยากให้กองอนามัยกองควบคุมโรคและทางกระทรวงสาธารณสุขได้รีบออกไปส่งพนักงานไปตรวจสอบกลางคืนและก็ซุ่มๆไปตรวจเลยนะครับทุกคืนโดยเฉพาะคืนวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยแขกจะเยอะมากและไปควันบุหรี่เนี่ยจะตลบอบอวนไปหมดเลยผมฝากไว้แค่นี้ครับด้วยความห่วงใยสุขภาพเพราะเรากำลังรณรงค์เรื่องโรคระบาดเพราะยังไม่รู้ว่าโควิดมันจะมาพิชิตเราตอนไหนรอบ2รอบ3มันจะมีมาหรือเปล่าเราก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทครับขอฝากไว้ครับเรามาฟังเพลงมนต์รักลูกทุ่งจากศรเทพนอกแล้วก็รักหนูอะเยอะเยอะลูกทุ่งบริสาวสวยฟอร์มสดน้องอุ้มบุญภริดาภกาแก้วทองร้องครับถ้ามีเวลาก็ฟังไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเวลาแล้วพบกันขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาโดยทุนกันทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนารายทองทางช่อง555สวัสดีครับ
แผ่นเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบ่วง สลาง ลอยปริมริม บึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดิน กล่าวกลิ่นไอฝน ครวนระคน หอมแก้มนง คราน คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่ง แผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบานาหวานแววแผ่ วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนรักลุงทุง ซ้ำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนง คราน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่รักอุ้มบุญและอุ้มพระลิดา วันนี้ไม่มีอะไรขออวยพรให้และแฟนเพลงญาติยาให้โชคดีสุขีสง่า ให้สังขารกายาแข็งแรงเยอะเยอะ ขอบคุณขอบคุณที่มาช่วยรักเมตตาและผาดิดาหน่อยเหอะหนูเป็นนักร้องน้องใหม่ลูกทุ่งเพลงไทยร้องได้ไม่เปลิงเพลงเก่าหนูเอามาร้องใหม่ ฟังแล้วถูกใจซื้อกันเยอะเยอะ อุ้มบุญยังเป็นนักเรียนร้องเพลงไม่เพี้ยนฟังดูเอาเหอะ เพลงหวานหรือเพลงจังหวะฟังดูนะจ๊ะไม่ร้องอะไรเหอะแฟนจ๋าเมตตาหนู หน่อย รักหนูน้อยๆรักหนูเยอะเยอะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณถ้ารักอุ้มบุญและช่วยเชียร์หน่อยเหอะอุ้มบุญโด่งดังวันไหน หนูจะไม่ทำตัวเลอะเทอะสาว18อยู่ในแผ่นซีดี ฟังเสียงวันนี้รักหนูเยอะเยอะ รักหนูเยอะเยอะ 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 รักหนูเยอะเยอะนะคะ
มี Infinity.